มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นที่ต้องขอความร่วมมือไปถึงพี่น้องประชาชนรวมไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยก็คือผู้ที่มีโดรนอยู่ในมือนะครับคือเรื่องโดรนหรือว่าอากาศยานไร้คนขับที่พบอยู่บินในฝั่งไทยนี่หลายพื้นที่ในช่วงเวลากลางคืนซึ่งทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเองก็ออกมายอมรับนะครับว่าตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงยังมีปะปนกันอยู่นะครับระหว่างของไทยและกัมพูชาเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการป้องกันการสับสนทางสบทกเองก็ย้ำมาเลยนะครับว่าตอนนี้บ้านเราอยู่ในระหว่างมีคำสั่งห้ามบินโดรนนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนอย่าฝ่าฝืนและขอให้ช่วยกันสอดส่องดูแลด้วยครับ โดยเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะครับก่อนที่จะมีการประชุมของศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือสบทกเนี่ยท่านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและรักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์นะครับแล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่ายอมรับแหละว่าตอนนี้โดรนที่ขึ้นบินในฝั่งไทยเนี่ยมีปะปนกันอยู่ทั้งของไทยและของกัมพูชาแต่ที่พบมากเนี่ยจะเป็นของกัมพูชาซึ่งก็มีหลักฐานที่ชัดเจนโดยในวันนี้วันที่ สี่ สิงหาคมนะครับมีการพูดคุยไปแล้วนะครับในการพูดคุยกันของที่ประชุมสบทกพร้อมกับมีการตอบโต้โฆษกกลาโหมของกัมพูชานะครับพลโทหญิงมาลีโสเจียตาที่มีการกล่าวหานะครับว่าไทยเนี่ยส่งโดรนแล้วบินล้ำเข้าไปในเขตพื้นที่ของกัมพูชาครับ
คือตอนนี้มันปนกันอยู่นะครับแต่ที่จำนวนมากก็คือเป็นของกัมพูชาที่บินล้ำเข้ามานะครับเราได้บันทึกนะครับทางกองทัพที่สองได้รายงานวันนี้ผมจะเอาเรื่องนี้เข้าหารือในที่ประชุมสบทกด้วยนะครับเรามีภาพ มีพิกัดนะครับที่เขาล้ำเข้ามาขณะเดียวกันก็มีคนไทยบางส่วนนะครับที่อาจจะ อาจจะไม่รู้วัตถุประสงค์เขาอะนะครับเมื่อวันอาทิตย์นะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ทางโฆษก กระทรวงกลาโหมนะครับพลโทหญิงมาลีครับที่พูดว่าโดรนนะครับเห็นโดรน บินล้ำเข้ามาในประเทศกัมพูชาตรงนั้นน่ะผมมั่นใจนะครับโดยส่วนตัวผมมั่นใจเลยคือคือเขาเห็นโดรนกัมพูชาที่บินกลับจากล้ำแผ่นดินเราอะ โดรนเขาเองนะที่บินกลับไปนะเขาคิดว่าบินล้ำนะครับตรงนี้ก็คือ ก็ แสดงถึงวุฒิภาวะเขาอะนะครับเขาพูดเองเขาก็เสียเองนะครับ
นั้นเป็นข้อมูลในช่วงเช้าก่อนที่จะมีการประชุมสบทกนะครับขณะที่ต่อมาในการแถลงของสบทกทางพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกสบทกด้านความมั่นคงนะครับก็ได้ย้ำประกาศของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยที่ห้ามบินโดรนทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ สามสิบ กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยขอให้ทุกคนปฏิบัติตามเพราะถ้าเกิดฝ่าฝืนมีโทษนะครับทั้งจำคุกและปรับหรือทั้งจำและปรับเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนโดยเฉพาะทหารผ่านศึกและนักศึกษาวิชาทหารก็ต้องมาช่วยกันสอดส่องดูแลหากไปพบผู้มีพฤติกรรมที่ไม่ประสงค์ดีให้แจ้งที่ศูนย์ต่อต้านโดรนหรือว่าศูนย์รับแจ้งเหตุที่อยู่ในพื้นที่ครับ
ปัจจุบันนี้สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยครับได้ออกประกาศห้ามบินโดรนทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ สามสิบ กรกฎาคมจนถึง สิบห้า สิงหาคมนะครับ โดยผู้ฝ่าฝืนจะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ โดยขอเชิญชวนให้พี่น้องประชาชน โดยเฉพาะพี่น้องทหารผ่านศึกนะครับ และนักศึกษาวิชาทหารทั่วประเทศนะครับ อาศัยความรู้ความสามารถที่เราได้ร่ำเรียนมาในเรื่องของการเป็นทหารนะครับ ได้ช่วยกันตรวจสอบตรวจตรานะครับ ดูโดยเฉพาะในพื้นที่ของทัพภาคที่หนึ่ง ทัพภาคที่สองนะครับ สอดส่องดูว่ามีผู้ไม่ประสงค์ดีหรือประสงค์ร้ายในการดำเนินการพฤติกรรมดังกล่าวหรือไม่นะครับ ทั้งนี้หากมีการตรวจพบนะครับ ขอให้แจ้งไปที่ศูนย์ต่อต้านโดรน หรือศูนย์แจ้งเหตุใกล้พื้นที่ของท่านนะครับ เช่นสถานีตำรวจท้องที่หน่วยทหาร หรือหน่วยความมั่นคงที่รับผิดชอบในพื้นที่นั้นๆนะครับ เพื่อช่วยดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องครับ เราทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางทหารผ่านศึกก็ดี หรือนักศึกษาวิชาทหารต่างๆนะครับ รวมถึงพี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะครับ ทุกๆท่านก็มีสามารถมีส่วนร่วมได้ครับ เราร่วมกันเป็นทีมไทยแลนด์นะครับ เพื่อดูแลความมั่นคงของชาติด้วยกันครับ
ขณะเดียวกันในมาตรการเชิงรุกสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะลงพื้นที่ตรวจสอบการครอบครองโดรนทั่วประเทศโดยขอข้อมูลจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยเรื่องการอนุญาตและการใช้ความถี่ซึ่งตำรวจทุกสถานีจะนำไปตรวจสอบว่ามีการปฏิบัติตามกฎหมายหรือไม่โดยจากนี้ตำรวจจะดำเนินการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดและจริงจังกับผู้ที่ฝ่าฝืน ด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าเรื่องนี้ได้สั่งการให้ทางพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองไปประชุมกับผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วเป็นเรื่องของพื้นที่ที่ต้องไปดำเนินการตรวจสอบจับกุมหากมีการฝ่าฝืน ขณะที่พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองก็กล่าวว่าขณะนี้กองทัพทั้งสองประเทศได้ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงที่ทั้งสองรัฐบาลได้พูดคุยกันไว้เพื่อความสงบสุขบริเวณชายแดนฝ่ายไทยพยายามทำให้ดีที่สุดแต่ยอมรับว่ามีปัญหาเรื่องโดรนไม่ทราบฝ่ายที่กำลังติดตามตรวจสอบ
โดรนไม่ทราบฝ่ายครับในช่วงที่ผ่านมาก็ตามภาพข่าวนั่นแหละ เราก็พยายามแก้ไขในพื้นที่โดยเฉพาะกองทัพภาคที่สองก็ให้ ทางผอรมนจังหวัดร่วมกัน ทุกภาคส่วนในแก้ไขปัญหาปัจจุบันก็ดีขึ้นครับ
อืมพวกสายลับอะไรพวกไส้ศึกอะไรในในพื้นที่
สายลับเราก็ก็มีมี กำลังติดตามแล้วก็สอบสวนอยู่ครับแต่ในขั้นต้นเนี่ยยังยังไม่ได้มีข้อพิรุธอะไร
อืม อืม อืม
อาจจะอาจจะมีส่วนบ้างในการที่มีกลุ่มที่ ขึ้นขึ้นบินเพื่อเพื่อ ไม่หวังผลอะไรเพื่อสร้างสถานการณ์ที่มันไม่เรียบร้อย
อืม ก็ก็แค่เป็นการก่อก่อกวน
ก่อกวนครับ
เออเสียมากกว่าใช่ไหมแต่แต่เห็นแถวอ่าอ่าวมะนาวเห็นว่าจับได้คนหนึ่ง
ครับครับ ครับ ก็ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของเจ้าที่ตำรวจที่ต้อง
อืม
ขยายผลขยายผลครับขยายผลเพื่อ ต้องดูให้ดีให้ความเป็นธรรมเขาด้วยแล้วก็แต่ว่าเป็นที่ข้อสังเกตคือ ที่ผ่านมาทางรัฐบาลได้ประกาศเขต ห้ามบินห้ามบินโดรนแล้ว ก็ต้องต้องคอยดูกันว่าผลการสอบสวนจะว่าอย่างไร
ยังอยู่กันที่เรื่องโดรนเนี่ยแหละครับนี่คือเมื่อคืนเนี่ยมีการพบโดรนตกกลางทุ่งนาในพื้นที่บ้านหนองกงอำเภอนอกเมืองอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับล่าสุดพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกก็ออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่าโดรนที่ว่าเนี่ยเป็นโดรนของฝ่ายทหารไทยขึ้นไปบินตรวจการอยู่ในพื้นที่ของไทยนะครับและตรวจสอบระบบในพื้นที่แต่ว่าต้องลงแบบเร่งด่วนเนื่องจากว่าสภาพอากาศนะครับและเมื่อคืนนี้ก็มีการลงลงมาและก็มีการพบเห็นเป็นข่าวดังกล่าวยอมรับนะครับว่าช่วงนี้มีโดรนกัมพูชาบินเข้ามาในลักษณะตรวจการโดยใช้เครือข่ายเข้ามาบินในประเทศไทยแต่ยังไม่ใช่โดรนเพื่อเป็นอาวุธซึ่งหลายฝ่ายตอนนี้ก็มีการเฝ้าระวังในประเด็นนี้กันอยู่ครับ
สัปดาห์นี้มันก็จะเป็นเรื่องของของของการใช้โดรนนะเริ่มมีการ ใช้โดรนเนี่ยมามาตรวจการนะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีเหตุใช้โดรนเพื่อเพื่อเป็นอาวุธทำลายยังไม่มีนะยังไม่มีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ในแง่ของความมั่นคงเนี่ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ ซึ่งขณะนี้เนี่ยพื้นที่ส่วนหลังเนี่ยนะโดยเฉพาะตำรวจ กรมน นะครับแล้วก็ ส่วนราชการอื่นๆเนี่ยขณะนี้โดยเฉพาะฝ่ายปกครองก็ต้องเฝ้าระวังในส่วนนี้นะการใช้โดรนเนี่ยขณะนี้ เห็นมีสิ่งบอกเหตุก็คือใช้เพื่อการตรวจการลักษณะการใช้ก็ ล่าสุดเนี่ยข้อมูลล่าสุดเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นการบังคับจากจากประเทศฝั่งกัมพูชาเป็นการใช้เครือข่ายนะ มาหลบเลี่ยงเจ้าหน้าที่แล้วก็แอบมามาแอบใช้ในใน พื้นที่ตอนในของประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย พยายามที่จะไปไปใช้ในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงกับที่ตั้งหน่วยทหารไม่ว่าจะเป็นของกองทัพบกหรือกองทัพอากาศหรือส่วน ที่ตั้งสำคัญอื่นๆนะ นั่นแหละนะก็ก็ทำให้ช่วงนี้ก็จะต้องมาให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ครับผม
ทีนี้ก็มีข่าวนะครับว่าเอ๊ะเมื่อเช้ามืดที่วันที่ผ่านมาของวันนี้เนี่ยมีการจับกุมชาวกัมพูชาลักลอบเข้ามาไทยทางด่านบ้านแหลมที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีเพื่อที่จะมาบินโดรนมาทิ้ง จี พี เอส นะฮะโดยมีการล็อกเป้าการโจมตีหน่วยทหารของกองบินห้าทางตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีก็ได้ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าไม่จริงเป็นข่าวปลอมภาพที่ปรากฏออกมาเป็นการจับกุมในพื้นที่จังหวัดสระแก้วคาดว่าเป็นความพยายามของผู้ไม่หวังดีในการปลุกปั่นและบิดเบือนข้อมูลเพื่อหวังผลบางประการเพราะฉะนั้นนะไม่ต้องเชื่อนะครับข่าวนี้เป็นข่าวปลอมครับ